ครับผม วันนี้ผม จะมาทำการฟื้นคืนชีวิต พลาสติกนะครับนะ ชุดพลาสติกอันนี้เป็นชุดสีของคลิกรุ่นเก่าคาบูนะครับจะสังเกตเห็นว่านะฮะ พลาสติกมันหมดอายุแล้ว แต่ข้างในมันยังมีความอ่อนตัวอยู่นะฮะจะดำจะมีความอ่อนตัวคือยังหนึบ อันนี้เป็นเพราะรถตากแดดนะครับจอดตากแดดนานๆจะเป็นขี้กากขึ้นมาเห็นไหม เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ครับ ในการคืนชีพมันครับ นี่ครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก็วางชิ้นงานให้ ไม่ให้มันขยับได้นะครับนะ เห็นไหม ไปปลายไหม ทีนี้เราก็จะ ปรับให้มันร้อนเลยฮะ แล้วก็เป่าเลยครับ อย่าใกล้มากนะครับ แล้วพยายามแกว่งให้มันเป็นวงกลมนะฮะ รอบๆ นะครับ เริ่มแล้ว ความร้อนจากหัวของโบเวอร์เนี่ยฮะ ตัวนี้ มันจะไปละลายผิว สัมผัสของตัวพลาสติกนี้ นะครับเห็นไหม ครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะ ซอกซอยนี่ ได้หมดเลยครับ พยายามแกว่ง ให้มันทั่วๆนะครับอย่าพยายามไปกดแช่อยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ เวลาเป่า ไม่งั้นพลาสติกมันจะหดตัวได้ในบางจุด มันจะทำให้เสียรูปครับ งั้นเราต้องการแค่ผิว ด้านหน้าให้มันละลายหลอมละลายเป็นเนื้อใหม่ แค่นั้นเอง ให้มันแหลมไปเลยนะครับ นะครับ ผมจะขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าทำทั้งอันจนเสร็จปุ๊บมันอาจจะ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับนะฮะเห็นไหมฮะเห็นความแตกต่างนะครับ จากตรงนี้กับตรงนู้นเห็นไหมฮะนี่ตรงนี้ยังไม่ได้โดนเห็นไหมตรงนี้ ดำขึ้นมาแล้ว นะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งตอนที่เสร็จแล้วว่าเราจะต้องไปดำเนินการเข้าสู่ขั้นตอนอะไรบ้างนะครับผม